ขอกล่าวสวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะครับผมหมอโยจากช่องดูดวงกับหมอโยนะครับวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนประจำเดือนกันยายนพ.ศ. 2566 กันนะครับดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับดวงชะตาของชาวราศีมีนนะครับในเรื่องการงานการเงินยังคงปกตินะครับแม้ว่าราหูจะอยู่ในเรือนการเงินแต่ว่าก็ใกล้จะออกแล้วนะครับก็ใกล้จะออกแล้วดังนั้นพอผ่านจากช่วง 17 ตุลาคมเป็นต้นไปการเงินของท่านจะเริ่มรุดกลับมารุดหน้ามีงานเข้ามาเงินทองเข้ามานะครับเพียงแต่ว่าท่านต้องเริ่มระวังราหูไว้บ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้เริ่มมาอยู่ที่ราศีมีนละนะครับอยู่ช่วงท้ายๆละดังนั้นชาวราศีมีนจะต้องเริ่มระมัดระวังปัญหาหลายๆอย่าง ปัญหาชีวิตปัญหาที่มันมารุมมาตุ้มรุมเร้าเรานะครับ นั่งสมาธิช่วยได้แก้ไขได้ต่อมานะครับในเรื่องของ การงานการงานการเงินผมว่าไปแล้วเนาะเมื่อตอนต้นก็คืองานเงินคงปกตินะครับไม่ได้มีติดขัดอะไร ในเรื่องของ ความรักอยู่ในเกณฑ์ปกติครับสำหรับคนมีคู่ครองแล้วนะครับความรักราบรื่นดีไม่ติดขัดไม่มีปัญหาอะไรต้องกังวลใจนะครับส่วนคนโสดถามหาคู่ครองคนรักช่วงนี้ยังไม่เจอนะเจอต้องปล่อยผ่านไปก่อนแม้ว่า ดาวอังคารนะครับแม้ว่าดาวอังคารจะเข้ามาเล็งลัคนาเข้าเกณฑ์พินทุบาทเล็กๆอยู่บ้างนะครับแต่ผมมองว่าก็ไม่ใช่ปัญหาอุปสรรคเรื่องความรักที่ใหญ่โตสำหรับชาวราศีมีนเพราะว่าอะไรเพราะว่าชาวราศีมีนเนี่ยส่วนมากเป็นคนใจเย็นอยู่แล้ว นะครับส่วนมากเป็นคนใจเย็นอยู่แล้วมีปัญหาอะไรถ้าเกิดมันไม่ซ้ำไม่ย้ำไม่กวนประสาทเรามากเกินไปชาวราศีมีนรับได้ นะครับดังนั้นการทะเลาะคนรักคู่ครองมีอยู่บ้างแต่มันไม่ใช่ปัญหานะครับไม่ใช่ปัญหา ต่อมาในเรื่องของ สุขภาพนะครับสุขภาพของชาวราศีมีนในเรื่องสุขภาพอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับยังคงแข็งแรงดีอยู่นะไม่มีปัญหาอะไรติดขัดต้องกังวลใจมากนักนะครับสำหรับชาวราศีมีนในภาพรวมดวงชะตาชาวราศีมีนนะช่วงเดือนนี้ดวงชะตาของท่านอาจจะยังไม่สู้ดีมากนักนะครับในภาพรวมนะในภาพรวม อดทนอีกนิดจนกว่าจะเข้าเดือนตุลาคมแล้วเดี๋ยวหลายๆอย่างก็จะเริ่มปรับตัวดีขึ้นนะครับสำหรับชาวราศีมีนสำหรับกำลังดวงชะตาเต็ม 10 นะครับผมให้อยู่ที่ 7 ก็ถือว่า ไม่ได้แย่นะครับแต่ก็ไม่ได้ดีมากอย่างที่คิดนะครับต้องใช้ความอดทน รอระยะเวลาต่ออีกสักนิดหนึ่งนะครับก็ เป็นอันจบการทำนายชาวราศีมีนไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ